สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันนะครับใน The iON Quiz นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับก็มีโจทย์นะครับที่น่าสนใจมาให้ทุกคนลองทำไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเนื้อหาของ Thevenin Norton นั่นเองนะครับ หลายๆคนครับมักจะไม่ชอบเรียน circuit หรือเบื่อวิชานี้ไปเลยเพราะบทนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยขั้นตอนนะครับหรือวิธีการที่ค่อนข้างซับซ้อนและเยอะและหลายกรณีนะครับ วันนี้นะครับก็จะเอาโจทย์นะครับในส่วนของ Norton นะครับมา test นะครับมาลองสอนนะครับน้องๆกันดู นะครับก็จะเป็นโจทย์รูปแบบที่เรียกได้ว่าไม่ยากมากนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ มีแต่แหล่งจ่ายนะครับอิสระเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการแก้นะครับที่เป็น pattern อยู่แล้วสำหรับเวลาเราเจอโจทย์นะครับ Norton ที่มีแต่แหล่งจ่ายอิสระอย่างเดียวนะครับแน่นอนครับการทำ Norton เนี่ยนะครับมันก็จะมีกรณีที่แยกออกไปอีกก็คือ เวลาเราเจอโจทย์ที่มีทั้งแหล่งจ่ายอิสระและไม่อิสระเนี่ยอยู่ร่วมกันนะครับหรือวงจรที่มีแต่แหล่งจ่ายไม่อิสระนะครับซึ่งแต่ละกรณีก็จะมีวิธีการรองรับการแก้ปัญหาที่ต่างออกไปนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำในส่วนของมีแต่แหล่งจ่ายอิสระให้ทุกคนดูนะครับ ตัวโจทย์ครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับแปลงวงจรทางฝั่งซ้ายนะครับที่รอยต่อ AB เนี่ยนะครับให้กลายเป็นสมมูล Norton นะครับจากนั้นคำนวณหาค่ากระแสที่ไหลผ่าน 5 โอห์มตรงนี้นะครับก็คือเขาต้องการให้เราเนี่ยนะครับเปลี่ยนทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับให้กลายเป็น Norton ก่อน แล้วก็เอามาต่อนะครับกับช่วงขั้ว AB ตรงนี้เพื่อหากระแสนั่นเองเอาละนะครับเราก็จะแกะนะครับออกมา พี่ก็ แกะออกมาครับ แกะออกมาแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเราจะ ทำนะครับ Norton นะครับก็คือจะสร้างสมมูล Norton ขึ้นมา การสร้างสมมูล Norton นะครับมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับน้องจะต้องหากระแส Norton ให้ได้ก่อน นะครับ ในขั้นตอนแรกเราจะหากระแสของ Norton ให้ได้ซึ่งวิธีการหากระแสของ Norton นั้นไม่ยากเลยนะครับก็คือเราเพียงแค่ลัดวงจรนะครับในช่วงขั้วนะครับที่เราสนใจหรือช่วงขั้วที่เราแกะออกมาเนี่ยแหละนะครับจากนั้นเนี่ยเราหากระแสที่ไหลผ่านช่วงขั้วนี้ให้ได้ครับซึ่งกระแสตรงนี้เราจะเรียกว่ากระแสของ Norton นะครับเอาละทีนี้นะครับก็อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าโอเคเราจะใช้วิธีอะไรในการหานะครับ I Norton ตรงนี้นะครับซึ่งก็ให้ง่ายนะครับก็อาจจะใช้เป็นวิธีการ mesh ก็ได้นะครับก็โอเคสมมติตรงนี้เป็น mesh I1 แล้วก็ mesh I2 นะครับเมตร I1 เมตร I2 โอเค แน่นอนครับเราทราบแล้วว่านะครับ I1 เนี่ย นะครับมีค่าเท่ากับ2แอมป์ นะครับส่วนเมตร I2 ยังไม่รู้ครับก็ตั้งสมการนะครับซิกมาโวลต์เท่ากับ0ขึ้นมานะครับพิจารณาเมตร I2 นะครับแล้ววนที่เมตรนี้นะครับก็จะได้ว่าเป็น4นะครับ I2 ลบ I1 ซึ่งก็คือ2แอมป์นะครับแล้วก็เจอ6ครับก็คูณ6นะครับ6 I2 แล้วก็บวก12ครบแล้วเราจับเท่ากับ0นะครับแบบนี้ จากนั้นครับคิดเลขหา I2 ออกมาครับเพราะว่า I2 จะเท่ากับ I Norton ได้เลยนะครับ โอเคคิดเลขครับทุกคนก็จะเป็น 4I2 นะครับลบ8นะครับแล้วก็บวกด้วย 6I2 นะครับแล้วก็บวก12เท่ากับ0โอเคนะครับก็จะได้เป็น 10I2 นะครับ 10I2 ตรงนี้8กับ12นะครับรวมกันได้4ย้ายข้างไปเป็นลบ4นะครับดังนั้นครับ I2 ของเรานะครับเมื่อคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับลบ 0.4 นั่นเองนะครับ นี่คือ I2 ของเราซึ่งก็จะเท่ากับ I Norton ได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคนะเท่ากับ I Norton ได้เลย ถัดมาครับองค์ประกอบของสมมูล Norton นะครับจำเป็นจะต้องมีตัวต้านทานด้วยเหมือนกันนะครับก็คือ R Norton นะครับทีนี้เนี่ยนะครับไอ้เจ้า R Norton เนี่ยนะครับวิธีการคำนวณเนี่ยนะครับมันจะเทียบเท่ากับ R Thevenin เลยก็คืออาศัยวิธีการเดียวกัน นะครับอาศัยวิธีการเดียวกันในการคำนวณ วิธีการที่ว่านะครับก็คือจะเป็นกรณีที่นะครับเราเจอแต่โจทย์ประเภทที่มีแต่แหล่งจ่ายอิสระเท่านั้นนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแก้ยังไงเขาบอกว่า เวลาเจอนะครับโจทย์ที่มีแต่แหล่งจ่ายอิสระเนี่ยวิธีคิดง่ายๆคือให้เราหยุดแหล่งจ่ายทั้งหมดนะครับก็คือ เอาแหล่งจ่ายพวกนี้ออกไปนะครับตามชนิดของมัน ถ้าเป็นแหล่งจ่ายโวลต์เนี่ยนะครับเราก็จะหยุดมันนะครับเราก็จะหยุดมันในลักษณะที่ว่าให้มันกลายเป็นเส้นลัดวงจรไป นะครับให้กลายเป็นเส้นลัดวงจรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแหล่งจ่ายกระแสเนี่ยนะครับเราก็จะ open circuit มันนะครับหรือเอามันออกไปนั่นเองนะครับนะเราก็ลบส่วนที่ต่ออนุกรมกับแหล่งจ่ายกระแสทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็โอเคเป็นลัดวงจร นะครับ เพราะฉะนั้นครับเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นความต้านทาน Norton แล้วนะครับก็จะได้ข้อสรุปว่า R Norton นะครับเท่ากับ10โอห์มนั่นเอง นะครับประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราเท่ากับว่าเราสร้างวงจรสมมูล Norton ได้แล้วนะครับสมมูล Norton หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นแหล่งจ่ายกระแสนะครับต่อขนานกับตัวต้านทานนะครับ1ตัวซึ่งก็คือ R Norton นั่นเอง นะครับหน้าตาของสมมูล Norton จะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ลบ 0.4 นะครับตรงนี้ก็เป็น10โอห์ม นะครับอันนี้เรียกสมมูล Norton นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงขั้วนะครับนะที่เราสามารถเอาไปต่อคืนกับวงจรเดิมได้นะครับก็จะไปต่อคืนในช่วงขั้ว A และ B ตรงนี้นะครับ เอาละนะครับพี่ก็จะมาต่อให้ดูนะครับตรงด้านบนตรงนี้ ก็จะได้รูปมาหน้าตานี้ครับ ตรงนี้ก็วาดใหม่เลย โอเคนะครับตรงนี้ก็วาดใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสมมูล Norton นะครับก็คือลบ 0.4 นะครับแล้วก็10 โอห์ม ส่วนตรงนี้5 โอห์มนะครับแล้วก็แรงจ่าย4 แอมป์ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามคือ I นะครับนี่ก็คือเราก็ได้ทำการต่อวงจรแล้วนะครับนะต่อคืนในช่วงขั้ว AB นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้วงจรนี้นะครับคำนวณหากระแสที่ไหลผ่าน5 โอห์มนะครับนะ เอาล่ะทีนี้วิธีคิดก็ง่ายมากๆครับ แรงจ่ายกระแส2ตัวนะครับต่อขนานกันสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับได้เท่าไหร่เอ่ย สองตัวนี้รวมกันได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้กระแสออกมานะครับเท่ากับ 3.6 แอมป์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลองคิดลองนึกตามในใจนะครับ2ตัวนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเท่ากับแรงจ่ายกระแส 3.6 แรงจ่ายกระแส 3.6 ก็จะแยกกระแสไหลนะครับลงมาระหว่าง 10 และ 5 อีกทีหนึ่งถูกไหมฮะก็คือเกิดการแยกไหล2ทาง นะครับทีนี้เราสนใจกระแสที่ไหลผ่าน 5 โอห์มนะครับเราก็จะใช้เป็น current divider นะครับในการคำนวณนะครับหรือกฎแบ่งกระแสนั่นเอง นะครับ ก็จะได้ว่านะครับเป็น I นะครับมีค่าเท่ากับเราเอา 10 เป็นตัวตั้งนะครับนะเอาตัวตรงข้ามตั้ง ส่วนด้วยผลรวมของตัวต้านทานนะครับที่แย่งกระแสกันนะครับ คูณกับกระแสที่วิ่งเข้ามาคือ 3.6 แอมป์ นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ2ส่วน3นะครับ2ส่วน3คูณกับ 3.6 แอมป์นะครับตรงนี้ก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้กระแสเท่ากับ 2.4 แอมป์นั่นเอง นะครับตรงนี้ก็เป็น ในเรื่องของ current divider นะครับเวลาเราอยากหากระแสที่ไหลผ่าน 5 โอห์มนะครับเราจะเอาตัวตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวตั้งก็คือ 10 เป็นตัวตั้งแต่ถ้าเราอยากหากระแสนะครับที่ไหล ผ่าน 10 บ้างนะครับเราก็จะเอา5เนี่ยเป็นตัวตั้งคือมันจะสลับกันนะครับในส่วนของการแบ่งกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะครับก็คือตอบนะครับเป็น choice B นั่นเองนะครับก็คือ 2.4 นะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับ ก็ถือว่า ถ้าเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนเนาะถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ ถ้าชอบนะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับ อยากสอบถามก็คอมเมนต์ถามมาที่ใต้คลิปนี้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันนะครับใน TheiONQuiz ตอนต่อไปนะครับ ใครอยากได้โจทย์แบบไหนคอมเมนต์นะครับ ถามมาได้เลยนะครับ